วันนี้เราก็จะมา รีวิวสกุชชี่กันนะคะ
สกุชชี่แบบแรกนะคะก็จะเป็นรูปเค้กค่ะ
รูปเค้กนะคะ เค้กสตรอเบอรี่ชมพูชมพูนะคะ
ค่ะ
อันที่สองนะคะก็เป็นผีเสื้อนะคะ
สวยค่ะ แต่ว่าเพียงแค่เรายังไม่ได้ทำไส้เท่านั้นเอง ไส้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
มันสโลว์ด้วยนะคะ สลามเตะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะก็จะเป็นสลามแต่ว่าเราเล่นมากเกินไปจนมันแข็งแล้วนะคะ
สลาม ต้องเอาไปสลาม แล้วก็ตักทำยังไงไม่รู้ล่ะค่ะ แล้วก็สกุชชี่แบบที่3นะคะ จะเป็นแบบพวกขนมของกินค่ะ นี่ค่ะ พวกเฟรนช์ฟราย
ออกจะตลกไปนิดนึงนะคะ
สกุชชี่แบบที่สี่นะคะ ก็เป็นสกุชชี่มั่วๆนะคะ
แบบโคตรมั่วเลยค่ะ
สกุชชี่มั่วๆค่ะ จะเอาไปกินกับเฟรนช์ฟรายก็ได้นะคะ
หรือว่านี้ค่ะ
และสำหรับวันนี้คลิปอาจจะตลกไปหน่อย ห้ามพูดคำหยาบใต้คลิปนะคะ งั้นวันนี้ลาก่อนค่ะ บ๊ายบา
นี่ค่ะ สวยค่ะ
ย บ๊ายบายนะคะ